กันช่องฟุกพาเที่ยววันนี้เราจะมากิน มาม่าเผ็ดเกาหลีกันนะครับ อันนี้นะครับผมก็ได้ไป ลองชิมมานะ
ซื้อมาจากเซเว่น
ลองชิมกันครับ
ครับ วันนี้เรารีบกินเราจะไปไหนกันครับ
บ้านช้างครับ
ไปบ้านช้างไปทำอะไรครับ
ไปอันนี้ครับ ไม่เป็นหรอก มันร้อนอ่ะ มันร้อนจริง
มันไม่ได้ร้อนครับมันเผ็ดครับ
ไม่ได้เผ็ดครับ เราไม่ได้กินน้ำเลยครับ ทุกคนนี่ดูช่องดักการไหมครับ เขากินอันนี้เหรอครับ
ครับ
เขาเผ็ดกันครับ
ครับ
แต่ผมไม่เผ็ดหรอกครับ
เพราะว่า
ไม่รู้อะ
ผมเก่ง
ไม่เผ็ดเลย
มีพริกด้วยครับ
เมื่อกี้ใส่ไปแล้วครับ
เติมไปแล้วครับ
ช้อนหนึ่ง ไม่ค่อยสบายเลย
รสชาติมันเป็นยังไงครับ
มันก็แบบ ไม่เผ็ดครับมันแบบหวานๆอ่ะ
หวานเหรอ อร่อยกว่ามาม่าไทยเหรอ
ใช่ครับ ร้อนอ่ะ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
เอาพัดลมก่อนเอาพัดลมก่อน
เผ็ดแล้วครับเผ็ดแล้วครับ
ขอพัดลมหน่อยร้อน โอ้ไม่เอาก็ได้
เผ็ด มันไม่ร้อนหรอกมันเผ็ด เริ่มแล้วครับเริ่มออกอาการแล้วครับ จะดูนะครับ
ดูครับว่าผมจะกินหมดไหม
ครับ
ถ้าผมกินหมดแปลว่าผมเป็นเด็กเทพมากครับ
แต่เราฉายาเพื่อนๆเรียกเด็กกากใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> เมื่อเช้าโดนเพื่อนด่าไอ้กากไอ้เด็ก
เล่นเกม Free Fire ครับโดนด่าเลยครับ
เล่นไม่เก่งใช่ไหม
แต่เล่นเก่งอยู่นะ ขึ้นแรง
แต่เพื่อนเก่งกว่า
กากว่าครับ
ใช่ไหม
โดนผมยิงครับ
แต่คุณโดนด่าประจำเลยครับ
รู้ครับว่าผมจะทนกินหมดได้ไหม
เอา ไกลหมดแล้วครับ
ใกล้หมดแล้วครับนี่
ครับ
นี่ครับ
สู้ๆ
ครับ
ไปแล้วครับออกอาการแล้วครับจะไหวไหมครับ
น้ำตาเริ่มไหลแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่เผ็ดใช่ไหมครับ
เผ็ดอยู่ครับ
<laughs> ยอมรับแล้วครับว่าเผ็ดครับ
คำที่ห้ามันไม่ค่อยเผ็ดอะครับ แต่ทำไมคำนี้มันเผ็ดเผ็ดเผ็ดโอ้ยเมื่อกี้ผมพูดเร็วเกินเผ็ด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 ครับเมื่อกี้ผมพูดเผ็ดเผ็ดเผ็ดจริงครับ
บอกแล้ว อย่าใส่พริกเพิ่ม
ไม่เผ็ด เราไม่เผ็ดแล้ว ไม่มีกำลังใจเลย ไม่มีกำลังใจเลย
กำลังใจอะไร เป็นไร
หนวด
ยกสดแล้วครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ
เหลือคำสุดท้ายครับ
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับอาการ
ไปครับ
<laughs> เผ็ดแล้วครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ คายออกมาแล้วครับไม่ไหวครับเผ็ดก็กินน้ำครับ
ไม่ไหวครับ เราต้องทนครับ
ทนเพราะ
เผื่อเรากินได้แล้วเวลาเรากินพริกอย่างอื่น
มีการคายออกมาแล้วกินต่อครับ หมดยังครับ
ยังครับมันจะหมดแล้วครับ
เหงื่อเริ่มออก
ก็มันร้อนครับ
ไป ว้าว หมดยังครับ อาการมันเป็นยังไงครับอาการ ไหนลองบอกเลย บอกอาการมาดิ
ยังบอกไม่ได้ครับ
ยังบอกไม่ได้ครับใช่ไหม เอาหมดแล้วครับ ไปไหนครับ
สู้กินครับ
สู้กินครับ โอ้โหครับ ยกสดครับ
อร่อยครับ
อืม
ที่เซเว่นนะครับ
หมด หมดยังหมดยัง หมดยังจะได้จบคลิป
นะครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมากินให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวต่อไปคูณ2เลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ